มหาโรรุวะนรก นรกขุมที่ห้า ความหมายของชื่อ มหา ใหญ่ ยิ่งใหญ่ รุนแรง โรรุวะ เสียงร้องโหยหวน มหาโรรุวะ หมายถึง นรกแห่งเสียงร้องโหยหวนอันใหญ่หลวงที่สุด เสียงร้องในขุมนี้ไม่ใช่แค่ดัง แต่คือเสียงของความสิ้นหวังขั้นสุด ตำแหน่งในจักรวาล เป็นนรกขุมที่ห้าในมหานรกแปดขุม อยู่ลึกกว่าโรรุวะนรก อยู่ในกามภูมิ เสวยผลกรรมโดยตรง เป็นเสมือนประตูสู่มหานรกขั้นลึก กรรมที่ทำให้ตกมหาโรรุวะนรกละเอียด ผู้ที่ตกขุมนี้คือ ผู้ที่ทำร้ายทั้งกายและใจผู้อื่นอย่างต่อเนื่องและโหดเหี้ยม ไม่ใช่แค่ครั้งเดียว แต่ทำซ้ำจนเป็นนิสัย หนึ่ง หลอก ทรมาน ซ้ำเติมจนคนสิ้นหวัง หลอกแล้วทอดทิ้ง ทำให้คนหมดตัวแล้วเยาะเย้ย ซ้ำเติมผู้ที่กำลังทุกข์ ทำให้ผู้อื่นอยากตาย ไม่ใช่แค่ทำให้ร้องไห้ แต่ทำให้หมดความหวังในชีวิต สอง ใช้คำพูดเป็นอาวุธสังหาร ใส่ร้ายจนคนถูกสังคมเหยียบ ประจานให้เสียศักดิ์ศรี บิดเบือนความจริงจนชีวิตคนพัง ปลุกปั่นให้เกิดความเกลียดชังเป็นวงกว้าง วจีกรรม เจตนาโหด มหาโรรุวะนรก สาม สนุกกับความทุกข์ของผู้อื่น เห็นคนพังแล้วสะใจ เห็นคนร้องไห้แล้วหัวเราะ ไม่เคยคิดหยุดแม้รู้ว่าผู้อื่นเจ็บปวด ใจที่สะใจในน้ำตาคนอื่น คือหัวใจของมหาโรรุวะนรก สี่ ทำบาปซ้ำซากไม่สำนึก รู้ว่าผิด เคยมีโอกาสหยุด แต่เลือกทำต่อ กรรมหนักขึ้นเพราะมีสติรู้ผิดแต่ยังทำ ลักษณะมหาโรรุวะนรก ภาพละเอียดระดับลึก ภูมิประเทศ พื้นเป็นเหล็กแดงลุกเป็นไฟ เปลวไฟสูงเท่าภูเขา ไม่มีทิศทาง มีแต่ไฟ ไม่มีทิศทาง มีแต่ความร้อน สัตว์นรกพิเศษ มีงูไฟและสัตว์นรกที่เกิดจากไฟ ไฟมีชีวิต กัด กิน เผาจากภายในร่าง ไฟไม่ใช่สิ่งแวดล้อม แต่เป็นผู้ลงโทษ การลงโทษหลัก ไฟเผาทั้งภายนอกและภายใน